ก็ ค่อนข้างที่จะดังแล้วกันอ่ะเสียงลมอ่ะ นะครับ โอ้โห ก็ถ่ายออกมาจากปตทนะฮะ ก็เป็นอัดคลิปยาวๆให้เพื่อนได้ชมกันเลยนะฮะ แต่ผมไม่ได้ปิดชิวนะเพราะว่าผมใส่ ชิวดำมานะเพื่อน ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ